หญิงสาวคนหนึ่งได้รับมรดกเป็นสุสานประจำตระกูล หลังจากนั้นเรื่องราวเลวร้ายก็เกิดขึ้นกับเธอไม่เว้นแต่ละวัน ส่วนคนที่อยู่รอบข้างก็ทยอยเสียชีวิต และนี่อาจจะเป็นอาถรรพ์ของสุสานที่เธอได้รับมรดกก็เป็นได้ เรื่องราวของมรดกอาถรรพ์ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ ทีวีซีรีส์จาก netflix จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากสปอยและรีวิวนี้ได้เลยครับมรดกอาถรรพ์ก็เป็นทีวีซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนลี้ลับสัญชาติเกาหลีใต้จาก netflix นะครับ กำกับโดยยอนซังโฮที่เคยอยู่เบื้องหลังการกำกับภาพยนตร์และซีรีส์ชื่อดังมากมายอาทิภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan ที่ฉายในปี สองพันสิบหก ภาพยนตร์ Peninsula ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบ ซีรีส์ The Cursed สาปอาถรรพ์ฉายในปี สองพันยี่สิบ และซีรีส์ Hellbound ทันนรกฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก netflix ครับ จากผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดนะฮะก็สามารถการันตีฝีมือการเล่าเรื่องได้ว่าจะต้องมีความเข้มข้นความระทึกสลับซับซ้อนและลงลึกทางอารมณ์อย่างแน่นอนครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอสรุปเรื่องราวของมรดกอาถรรพ์ให้เข้าใจแบบง่ายมากที่สุดดังนี้นะครับ มรดกอาถรรพ์เล่าเรื่องราวของยุนซอฮาเป็นอาจารย์สาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง วันหนึ่งเธอได้รับโทรศัพท์จากทางตำรวจแจ้งให้มารับศพญาติของเธอที่ไม่รู้จักกันมาก่อน เธอก็เดินทางไปยังสถานีตำรวจแบบมึนๆเพื่อไปดูศพอย่างไม่ค่อยเต็มใจ เธอจึงได้รู้ว่าเป็นญาติเพียงคนเดียวของผู้ตายที่ชื่อมยองกิว ซึ่งเขาก็เป็นน้องชายมยองโฮพ่อของเธอที่ทิ้งเธอและแม่ไปมีครอบครัวใหม่นานแล้วนะครับ ตำรวจแจ้งว่าเธอได้รับมรดกเป็นที่ดินสุสานผืนใหญ่ประจำตระกูลในแถบชนบทมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านวอนเลยครับ เพราะเธอคือญาติคนเดียวที่เหลืออยู่นั่นเอง ทีแรกเธอก็ไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับมรดกชิ้นนี้มากเกินไปนัก เพราะเธอนั้นตัดขาดจากครอบครัวของเธอไปนานแล้วครับ แต่เนื่องจากสามีขี้งกห่วยแตกที่สุดของเธอเนี่ยยุเธอ เธอก็เลยจำเป็นจะต้องจัดการกับมรดกชิ้นนี้ ในระหว่างจัดงานศพให้อา คิมยองโฮชายหนุ่มที่ไม่ค่อยจะเต็มบาทก็มีอาการหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาเดินเข้ามาหายุนซอฮาและแสดงตนว่าเป็นน้องชายของเธอเป็นน้องชายต่างแม่หรือลูกเมียใหม่ของพ่อนั่นแหละนะครับ คิมยองโฮสร้างความวุ่นวายให้งานศพเล็กน้อยจากนั้นก็แยกย้ายกันไป จากนั้นเรื่องราวเลวร้ายก็เกิดขึ้นกับยุนซอฮาครับ เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือหน้าที่การงานของเธอนั้นไม่รุ่งเอาซะเลย คิมยองโฮน้องชายต่างแม่ก็ตามคุกคามตลอดเวลาจนเธอไม่สามารถไว้วางใจได้ ซ้ำร้ายเรื่องราวเลวร้ายที่สุดก็คือคนรอบตัวเธอก็ดันมาทยอยเสียชีวิตไป โดยเริ่มต้นจากสามีของเธอเสียชีวิตด้วยการถูกยิงด้วยปืนล่าสัตว์และทิ้งศพเอาไว้ในคลอง ต่อมาก็เป็นนักสืบเอกชนที่เธอนั้นจ้างไปจับผิดสามีของเธอว่ากำลังมีเมียน้อย ซึ่งเขาเนี่ยเสียชีวิตในขณะที่ตามสืบว่าคิมยองโฮน้องชายต่างแม่เนี่ยเป็นคนฆ่าสามีของเธอหรือไม่ ซึ่งทั้งหมดนั้นมันก็อยู่ในสายตาของตำรวจสองนายก็คือ พักสังมินสารวัตรประจำสถานีตำรวจที่ขาข้างหนึ่งเนี่ยเสียความรู้สึกไปเพราะถูกทำร้าย กับชเวซองจุนนายตำรวจรุ่นพี่ที่มีลีลาการสืบหัวกบฏต่างจากตำรวจทั่วไป ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่กินเส้นกันสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากการชันสูตรศพของมยองกิวเจ้าของสุสานก็พบว่าเกิดจากการวางยาพิษระยะยาวนั่นก็หมายความว่ามรดกสุสานแห่งนี้เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึงสามรายทางตำรวจจึงพยายามรีบสืบหาตัวฆาตกรคนร้ายให้ได้ไวที่สุดก่อนที่จะมีใครเสียชีวิตมากขึ้นไปกว่านี้ สารวัตรพักซองมินก็นำทีมตำรวจทั้งโรงพักสืบโดยยึดมั่นว่าคิมยองโฮนั่นแหละคือคนร้าย เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นที่ไหนไอ้เจ้าเนี่ยมันก็ไปอยู่ทุกที่โดยเฉพาะครั้งหนึ่งมันได้เอาเลือดไก่ไปเขียนยันไว้ที่หน้าประตูบ้านของยุนซอฮาถึงแม้ว่าจะอ้างเป็นยันป้องกันโชคร้ายแต่ทางตำรวจก็ไม่เชื่อเขาครับ ส่วนตำรวจชเวซองจุนก็ไม่ยอมสืบสวนแบบชาวบ้านเขาครับทำการสืบสวนเรื่องราวด้วยตัวคนเดียวทำการไล่สืบในแบบของตัวเองอะไรที่ทางทีมตำรวจทั้งโรงพักมองข้ามไปแต่เขาก็ไม่มองข้ามไม่ละเว้นเบาะแสแม้กระทั่งความเชื่อเรื่องโชคลางอาถรรพ์หรือการเข้าทรงองค์เจ้าพี่แกก็ไปตามสืบทุกที่ครับจนในที่สุดก็รู้ว่าครอบครัวพาพยองยุนเจ้าของสุสานซอนซันเกี่ยวข้องกับร่างทรงหญิงคนสำคัญคนนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันและมันเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุอาชญากรรมครั้งนี้ด้วยครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มพันกันชุลมุนมารุมมาตุ้มกันเลยนะครับ แล้วก็มีการเล่าเรื่องอีกยาวมากนะฮะและถ้าเราเนี่ยตัดเส้นเรื่องที่มันเลอะเทอะเละเทะแตกแขนงจนยิบย่อยออกไปนะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นตัวเอกของเรื่องที่มีปัญหากับอาจารย์มหาวิทยาลัยปัญหาชู้สาวของสามีของตัวละครเอกเองครับ ปัญหาผู้มีอิทธิพลที่พยายามจะให้นางเอกเนี่ยซื้อตึกของตนให้ได้นะครับปัญหาชาวบ้านที่อยู่ในละแวกสุสานต้องการอยากจะขายสุสานเพื่อนำไปสร้างสนามกอล์ฟและการลักพาตัวพี่น้องต่างแม่นะฮะเพื่อไปหาผลประโยชน์ของตัวเองบทปัญหาที่ตำรวจสองคนเนี่ยไม่ลงรอยกันและอีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่มันทำให้ระยะเวลาในการเล่าเรื่องของซีรีส์เนี่ยมันยืดยาวออกไปจนยืดเยื้อจนทำให้เรื่องเนี่ยมันยืดยาดน่าเบื่อสักพักหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นทางช่องของเรานะครับก็ขออนุญาตเล่าเรื่องข้ามไปจุดเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่นำไปสู่ตัวคนร้ายและแรงจูงใจสำคัญในการก่อเหตุทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ จากหลักฐานสำคัญทางนิติเวชที่ตรวจรหัสทางพันธุกรรมและคราบเลือดของผู้ต้องสงสัยก็สามารถเชื่อมโยงทุกคนเข้าหากันได้โดยเฉพาะคนในตระกูลพาพยองยุนนั่นแหละที่เป็นก่อเหตุครั้งนี้แหละนะครับ คนในตระกูลพาพยองยุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดนั้นนะฮะมีต้นเหตุมาจากสามคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเองจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันเลยนะครับประกอบด้วย คนที่หนึ่งมยองโฮเป็นพ่อของยุนซอฮานางเอกของเรื่องซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของตระกูลนี้ครับ คนที่สองคือมยองกิวน้องชายคนรองมีศักดิ์เป็นอาของยุนซอฮาและก็เป็นเจ้าของสุสานที่ตายไปนะครับซึ่งเมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ยสุสานจึงกลายเป็นมรดกให้ยุนซอฮาครับ คนที่สามคือมยองฮีน้องสาวคนเล็กแม่ของคิมยองโฮคนสติไม่ค่อยดีที่ชอบหาเรื่องตลอดทั้งเรื่องนั่นแหละนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นน้องชายต่างแม่ของยุนซอฮาซึ่งเธอก็คือตัวละครปริศนาสำคัญนะครับ อ้าวและในเมื่อเป็นน้องสาวของพ่อแล้วทำไมถึงเป็นแม่ของน้องชายต่างแม่รับรองว่าใครๆก็งงแต่เรื่องมันเริ่มเฉลยจากจุดนี้แหละนะครับ โดยเรื่องราวความชุลมุนและปัญหาทั้งหมดนั้นมันเริ่มจากตรงที่มยองโฮแม้จะแต่งงานไปมีครอบครัวแล้วนะฮะและมีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนนั่นก็คือยุนซอฮานางเอกของเรื่องนั่นแหละนะครับเธอก็คือผู้ที่ได้รับมรดกเป็นสุสานนั่นเองนะครับ มยองโฮเนี่ยรักมยองฮีน้องสาวคนเล็กของเขามากนะครับเพราะว่าน้องสาวคนเนี้ยเกิดมาเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ถูกล้อเลียนจากเพื่อนหลายครั้งจนกลายเป็นปมปัญหาของชีวิตใหญ่เลยนะครับและก็อยู่แบบเนี้ยมาจนโตไม่ได้รับการผ่าตัดให้ดีพอครับ ซึ่งพี่ชายเนี่ยก็รักน้องสาวเป็นอย่างมากดูแลเอาใจใส่ให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกันและมันก็เกินเลยไปมากจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันผิดหลักทำนองครองธรรมนั่นแหละนะครับ จนเมื่อเธอเนี่ยโตเป็นสาว พ่อก็จับแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่เมื่อชายคนนั้นเนี่ยได้เห็นหน้ามยองฮีแล้วนะฮะ ก็รับเธอไม่ได้ที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ มีรอยแผลเป็นที่ปากคาหน้าอยู่แบบนั้นนะฮะ ไอ้ชายคนนี้มันก็เลยหนีเธอไปครับ ซึ่งมันก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับมยองฮีเป็นอย่างมากเลยนะครับ และมยองโฮพี่ชายก็รักน้องสาวของเขามากๆ เขาจึงยอมละทิ้งครอบครัวและลูกสาวตัวน้อยของเขา และพาน้องสาวแท้ๆของตัวเองเนี่ยหนีไปออกจากบ้านหลังนี้ครับ ทั้งสองคนไปมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา และจนคลอดลูกออกมาก็คือคิมยองโฮ ชายผู้มีสติไม่สมประกอบที่สร้างความวุ่นวายให้กับเรื่องตั้งแต่ต้นนั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆก็คือพ่อของนางเอกของเราเนี่ยนะฮะเอาน้องสาวตัวเองมาทำเป็นเมีย จนมีการคลอดลูกออกมาเป็นชายไม่สมประกอบนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวของมยองฮีนะฮะซึ่งในปัจจุบันนั้นมีสองสถานะก็คือเป็นน้องสาวคนเล็กและเป็นเมียของพี่ชายคนโตด้วยเธอได้พยายามตกลงกับมยองกิวพี่ชายคนกลางว่าให้ยกสุสานที่เป็นมรดกของครอบครัวนั้นให้คิมยองโฮลูกชายของเธอไปซะซึ่งก็เป็นการตกลงกันในทางลับนะครับแล้วเธอเองเนี่ยก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ถูกป่าวประกาศออกไปด้วยเพราะที่ผ่านมานั้นนะฮะเธออยู่กับลูกของเธออย่างหลบๆซ่อนๆทำงานเป็นร่างทรงที่อาศัยในที่ห่างไกลของชุมชนบริเวณตีนเขาเพราะไม่อยากให้เป็นขี้ปากของผู้คนซึ่งนั่นมันก็ทรมานใจพออยู่แล้วแหละนะครับ แน่นอนว่ามยองกิวก็ยินยอมครับแต่ด้วยความที่ชาวบ้านต้องการจะขายที่ของพวกเขาให้กับนายทุนเพื่อไปทำเป็นสนามกอล์ฟแต่ติดตรงที่ว่าที่ที่เป็นสุสานเนี่ยมันเป็นที่ที่อยู่ตรงกลางของทุกคนเมื่อแต่ละคนขายได้มันก็ขายได้ไม่พอทำสนามกอล์ฟนายทุนก็ไม่ยอมซื้อนะครับและที่สำคัญก็คือมยองกิวก็จะไม่ขายให้ใครอยู่แล้วนะฮะเพราะจะเก็บที่ดินสุสานเนี่ยมอบให้กับหลานของตัวเองนั่นแหละครับ ชาวบ้านเนี่ยนะฮะจึงร่วมมือกันวางยาพิษในอาหารให้กับมยองกิวกินทุกวันทีละน้อยทีละน้อยจนในที่สุดเขาก็เสียชีวิตด้วยหัวใจล้มเหลวนะครับ แต่ด้วยความที่มยองกิวกลับเสียชีวิตแบบกระทันหันมยองฮีก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวตนและยอมแสดงความเป็นเจ้าของสุสานตามที่ตกลงกันเอาไว้กับพี่ชายคนกลางครับก็เพราะว่าเธอเนี่ยพยายามซ่อนตัวด้วยความอับอายนั่นแหละนะฮะก็ทำให้ทางตำรวจไม่สามารถตามหาตัวของทายาทคนอื่นได้สุสานก็เลยตกมาเป็นมรดกให้กับยุนซอฮาโดยปริยายครับ เมื่อเป็นดังนั้นมันก็ผิดแผนนะสินะครับแน่นอนว่ามยองฮีเนี่ยไม่ยอมให้เกิดสิ่งเนี้ยขึ้นแน่ๆเพราะที่ดินเนี่ยเป็นสุสานที่จะต้องเป็นของลูกชายของเธอเท่านั้น จากนั้นเธอก็เลยพยายามไล่สังหารทุกคนที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน รายแรกก็คือสามีของยุนซอฮาผู้ชายห่วยแตกที่เกาะเมียกินและหวังจะได้ผลประโยชน์ครึ่งหนึ่งจากการขายสุสานมยองฮีก็เลยหาจังหวะเหมาะๆที่สามีของยุนซอฮาเนี่ยอยู่คนเดียวบนถนนสายเปลี่ยวและก็เป่าหัวเขาด้วยปืนล่าสัตว์แล้วก็ลากศพไปทิ้งไว้ในคลองครับ ส่วนศพที่สองก็คือนักสืบเอกชนที่ยุนซอฮาจ้างให้ไปสืบหาข้อมูลว่าคิมยองโฮน้องชายต่างแม่เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารสามีของเธอหรือเปล่านะครับและเมื่อนักสืบเอกชนไปค้นหาหลักฐานที่บ้านของคิมยองโฮมยองฮีก็ทำท่ารอไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยสังหารด้วยปืนล่าสัตว์จากนั้นก็นำศพใส่รถแล้วก็ไปเผาไว้กลางทุ่งนาครับ ส่วนศพที่สามที่มยองฮีต้องการจะสังหารก็คือยุนซอฮาเองนะครับซึ่งก็เป็นลูกสาวของพี่ชายหรือผัวของเธอแท้ๆนั่นแหละนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขสายเดียวกันก็ตามแต่สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของสุสานก็ควรจะเป็นลูกของเธอเท่านั้นเธอเลยวางแผนที่จะทำการสังหารหลานของเธอเองแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าตำรวจทั้งสองคนเนี่ยสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวจนมาถึงตัวเธอและก็เข้ามาช่วยเหลือยุนซอฮาได้สำเร็จซะก่อนนะครับ ซึ่งจะมีการช่วยยังไงช่วยที่ไหนก็คงต้องไปดูกันเอาเองแหละนะครับเพราะถ้าหากเราเนี่ยเอามาเล่าทั้งหมดไปแล้วคงจะไม่ไหวนะครับเพราะเรื่องมันเยอะมากๆก็ขอปล่อยให้ช่องที่เขาเชี่ยวชาญในการทำสปอยเป็นผู้เล่าน่าจะเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนมากกว่าช่องของผมนะครับ และนั่นก็คือเส้นเรื่องหลักทั้งหมดของมรดกอาถรรพ์ซึ่งทั้งหมดนั้นก็จบลงณตรงนี้ครับ หลังจากที่ดูมรดกอาถรรพ์จบลงแล้วนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆก็คือซีรีส์หลอกคนดูให้เชื่อว่าเรื่องราวนั้นจะเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์ของสุสานออกไปทางแนวลี้ลับลึกลับแนวเหนือธรรมชาติหรือเวทมนต์คุณไสยคำสาปแช่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วไอ้ความเป็นสุสานก็แทบจะไม่เกี่ยวกับการไล่ล่าเลยด้วยซ้ำไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ดินของสุสานด้วยซ้ำเป็นที่ดินของอะไรก็ได้นะฮะซึ่งเชื่อว่าการนำประเด็นอาถรรพ์ของสุสานมาใช้นั้นนะฮะมันก็คือยุทธวิธีในการตีหัวคนดูเข้าบ้านนั่นเองครับ แต่ยังไงก็ตามนะฮะด้วยการใช้พื้นที่ที่เป็นสุสานนั้นมันก็มีความหมายในเชิงลึกตรงที่ว่ามันคือสุสานฝังคนในตระกูลพาพยองยุนมาตั้งแต่อดีตเลยครับและสุดท้ายมันก็มาฝังสามพี่น้องในรุ่นสุดท้ายด้วย และยิ่งในตอนจบนะฮะก็มีฉากการขุดหลุมฝังเถ้ากระดูกพี่น้องที่เป็นผัวเมียกันเองหมายความว่าสุสานแห่งนี้มันจะฝังความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการฝังความรักการต้องห้ามระหว่างพี่น้องการฝังความอับอายและการหลบหนีจากสังคมของผู้หญิงที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ที่ถูกล้อเลียนซะจนใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้ฝังความทุกข์ระทมของครอบครัวที่มันแตกแยกซึ่งพี่ชายคนโตของบ้านเลือกที่จะดูแลน้องสาวมากกว่าเมียและลูกและในที่สุดก็ฝังเรื่องราวความเลวร้ายที่สุดภายในจิตใจของนางเอกเองนะครับ ส่วนเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับยุนซอฮาไม่ว่าจะเป็นการที่สะดุดในหน้าที่การงานถูกคนอื่นเนี่ยมาแย่งชิงตำแหน่งศาสตราจารย์คนรอบข้างเนี่ยทยอยตายไปทีละคนขึ้นโรงพักไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งหากจะมองในแบบตื้นๆนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นอาจจะถูกอาถรรพ์คำสาปหรือคุณไสยที่คุณอาของเธอเนี่ยทำใส่เธอก็เป็นได้นะครับซึ่งทำให้ชีวิตของเธอนับตั้งแต่ได้รับมรดกที่เป็นสุสานเนี่ยก็ซวยมาตลอดเลยครับซวยจนถึงขนาดที่ว่าในช่วงท้ายของเรื่องนะฮะเธอกับน้องชายต่างแม่ถูกยัดเข้าไปในเตาเผากระถางเลยด้วยซ้ำซึ่งจะมองให้ลึกลงไปหน่อยนะครับมันก็คือจังหวะชีวิตของมนุษย์เราแค่นั้นเองแหละนะครับที่มันต้องมาถึงคราวซวยก็เท่านั้นเอง และไม่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะยุนซอฮาก็ถือว่าเจอมาหนักจริงๆครับ แม้ว่ามรดกอาถรรพ์จะมีการเล่าเรื่องที่ดีมีความสลับซับซ้อนของเหตุการณ์มีการพยายามเชื่อมโยงเรื่องราวอาถรรพ์สุสานเวทมนต์คาถาคุณไสยและสิ่งเหนือธรรมชาติและใช้วิธีการในการสืบสวนเรื่องราวทั้งหมดนะครับอันเป็นไปตามวิถีของตำรวจและนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ถือว่าเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนที่เข้าข่ายอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวครับแต่มันก็มีจุดหนึ่งนะฮะที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยมีความน่าเบื่อปะปนอยู่มากก็คือการแตกเรื่องย่อยที่เป็นปมปัญหาเฉพาะตัวของตัวละครที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวละครเอกอย่างเช่นปมปัญหาของตัวละครสองตำรวจที่ไม่ลงรอยกันนะครับซึ่งซีรีส์เนี่ยแวะเข้าไปหาตัวละครสองตัวเนี้ยมากซะจนทำให้รู้สึกว่าเส้นเรื่องนั้นไม่ค่อยจะเป็นเอกภาพสักเท่าไหร่ปัญหาของสองตัวละครนี้ก็มีมากมันก็เลยทำให้คนดูอาจรู้สึกเบื่อหน่ายไปได้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็ตัวของผมเองแหละนะครับที่รู้สึกถึงจุดนี้ครับ และก็ยังใส่ปัญหาของตัวละครเจ้าพ่อที่ต้องการจะขายตึกเข้าไปอีกนะครับมันก็เลยไปเบียดบังเส้นเรื่องหลักของเรื่องซะมากและก็เข้าใจอยู่นะครับว่าต้องการความลึกทางอารมณ์และมิติของเรื่องให้มันมากขึ้นแต่ถ้าหากตัดออกไปซะบ้างนะฮะหรือลดน้ำหนักลงไปซะหน่อยก็จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้สั้นลงจากหกตอนเหลือห้าตอนก็เป็นได้เชื่อว่าจะทำให้ซีรีส์เนี่ยนะฮะมีความสนุกมากขึ้นมีความกระชับมากขึ้นกว่าที่เห็นเป็นกองเลยนะครับ ในด้าน production ก็ถือว่าดีมากนะฮะการเลือกสถานที่ในการถ่ายทำบรรยากาศต่างๆก็ถือว่าดีการย้อมสีที่ดูเข้มขรึมก็ดีมากนะครับเหมาะกับอารมณ์ของซีรีส์แบบพอดีเลยครับ ส่วนในด้านการแสดงก็ไม่ต้องพูดถึงเยอะเลยนะครับเพราะอุตสาหกรรมบันเทิงไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์ของเกาหลีใต้นั้นนะฮะเขาให้ความสำคัญต่อการแสดงเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่านักแสดงในเรื่องไหนก็ตามก็เล่นดีไปซะทั้งหมด และก็แน่นอนว่านักแสดงทุกคนในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์และเรื่องราวความเป็นตัวละครนั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะพักบยองอึนที่รับบทเป็นพักซังมินนายตำรวจสารวัตรที่ขาไม่ปกติจิตใจก็ไม่ปกติเช่นกันครับและก็พักฮีซุนที่รับบทเป็นสเวชองจุนนายตำรวจรุ่นพี่ที่มีฝีมือดีมากๆนะฮะแต่ก็กลับมีปมเรื่องลูกที่ไปก่อปัญหาใหญ่เข้านะครับทั้งสองคนนะฮะฟาดฟันอารมณ์ใส่กันขั้นเทพมากๆครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือคิมฮยองจูที่มารับบทเป็นยุนซอฮาเธอเนี่ยสามารถถ่ายทอดหญิงสาวที่ต้องเจอเรื่องราวเลวร้ายได้ดีมากๆส่วนตัวผมเองนะฮะชอบนางเอกคนนี้มานานแล้วนะครับจากหนังและซีรีส์หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นจองอีเฮลบาวและอิมซองอกยอดพ่อครัวหัวใจทรนงซีรีส์ที่ออกฉายทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นู่นแหละนะครับ นอกจากนี้ซีรีส์นะฮะเขาได้เล่นประเด็นข้อห้ามการมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเดียวกันหรือที่เราเรียกว่า incest นะครับ ตามธรรมเนียมของทางช่อง Super Review Channel ที่ชอบเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับคติชนวิทยาอยู่เป็นทุนอยู่แล้วนะครับจึงขอถือโอกาสนี้ในการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้อห้ามเรื่อง incest เอาไว้ก็เพื่อเป็นข้อมูลเล็กน้อยสำหรับการประกอบการดูซีรีส์นะครับ และถ้าใครนะฮะไม่อยากจะฟังเรื่องนี้ก็สามารถกดข้ามไปฟังในหัวข้อสรุปและการให้คะแนนได้ในช่วงท้ายได้เลยนะครับ อินเซสต์หมายถึงความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างญาติพี่น้องที่เป็นประเภทต้องห้ามหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าคิน เค ไอ เอ็น นะครับซึ่งก็เป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันทางสายโลหิตซึ่งลักษณะความสัมพันธ์นี้นะฮะก็มักจะมีบัญญัติเอาไว้ทางวัฒนธรรมอันเป็นข้อห้ามสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานะของความเป็นญาตินั้นนะฮะบางวัฒนธรรมก็นับญาติเพียงสายเดียวเท่านั้นก็คือสายทางบิดาหรือทางมารดาเท่านั้นบางวัฒนธรรมนะฮะก็นับญาติฝ่ายพ่อและแม่ร่วมด้วยครับ ความหมายของความสัมพันธ์ด้านอินเซสต์นั้นมันก็แตกต่างกันออกไปแต่ละสังคมนะฮะแต่ข้อห้ามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างญาติก็ยังคงมีอยู่และเป็นสากลด้วย มีการห้ามโดยทั่วไปก็คือการห้ามมีเพศสัมพันธ์ระหว่างญาติที่ใกล้ชิดมากๆนะฮะโดยเฉพาะมารดากับบุตรชายบิดากับบุตรสาวหรือพี่ชายน้องชายกับพี่สาวหรือน้องสาวการห้ามเนี่ยถือว่าเป็นสากลและมีอยู่ในทุกสังคมครับแต่ก็ยังมีข้อยกเว้นในบางสังคมด้วยเช่นกันนะฮะอย่างเช่นในสังคมอินเดียโบราณกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์ที่มีวรรณะสูงก็มักจะมีการแต่งงานในวงวานเดียวกันนะครับการแต่งงานแบบนี้เกิดขึ้นบนพื้นฐานของความเชื่อที่ว่าการแต่งงานกับชนชั้นวรรณะที่มันต่ำกว่าจะนำมาซึ่งความสกปรกทำให้เกิดมลทินแปดเปื้อนของสายเลือดด้วยนะครับ ดังนั้นการแต่งงานในวงวานเดียวกันก็อาจจะเป็นการแต่งงานระหว่างพี่น้องหรือสมาชิกในครอบครัวเดียวกันได้ก็เพื่อเป็นการรักษาความบริสุทธิ์ของสายเลือดหรือด้วยเหตุการณ์ทางการเมืองมากกว่าอย่างอื่นครับ แต่ส่วนชาวอินเดียซิปปวาในอเมริกาก็มีข้อกำหนดให้คู่สมรสนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องต่างสายกันได้ครับชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะจะแต่งงานได้เฉพาะกับผู้หญิงที่เป็นลูกสาวของอาหรือลุงครับซึ่งก็เป็นพี่ชายหรือน้องชายของแม่เท่านั้น และในสังคมหลายวัฒนธรรมนะฮะก็มีข้อกำหนดให้ผู้ชายแต่งงานหรือรับเอาภรรยาม่ายของพี่ชายหรือน้องชายที่ตายไปแล้วมาเป็นภรรยาของตัวเองได้และให้หญิงนะฮะสามารถแต่งงานกับสามีของพี่สาวหรือสามีของน้องสาวที่ตายไปแล้วได้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งเรื่องอินเซนต์นี่นะฮะซิกมันฟรอยด์นักจิตวิทยาคนสำคัญได้นำเสนอแนวความคิดจิตวิเคราะห์ในการอธิบายเรื่องข้อห้ามการแต่งงานภายในครอบครัวว่าเป็นปฏิกิริยาตอบโต้ความปรารถนาที่จะร่วมประเวณีกับญาติสนิทซึ่งยังคงอยู่ในจิตไร้สำนึกครับ ไอความรู้สึกอันแรงกล้านี้นะฮะเกิดขึ้นในวงจรของครอบครัวก็คือเด็กชายเนี่ยจะเกิดความประทับใจในตัวของมารดาเขาครับและความรักมารดาเนี่ยก็เลยทำให้เขาเกิดความรู้สึกริษยาและเป็นปฏิปักษ์ต่อพ่อตัวเอง และถ้าเป็นบุตรสาวก็จะเกิดความรู้สึกนี้เช่นเดียวกับบิดาครับฟรอยด์เรียกความรู้สึกนี้ว่าปมอิดิพัส อย่างไรก็ตามนะฮะตัวบุตรชายเองก็จะรู้ตัวว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันคือความรู้สึกทางด้านมืดของเขาเองและจะมีต่อไปแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าหากพ่อของเขาล่วงรู้แล้วอ่ะรับรองว่างานเข้าแน่เลยนะครับดังนั้นนะฮะเขาก็อาจจะต้องเลิกรู้สึกแบบนี้หรือเก็บกดความรู้สึกนี้เอาไว้ครับซึ่งความรู้สึกเช่นนี้นะฮะจะถูกเก็บเอาไว้ในจิตใต้ไร้สำนึกแต่เรื่องความปรารถนาที่จะได้ครอบครองมารดานะฮะก็ยังคงมีอยู่และยังคงดำเนินต่อไปภายใต้จิตไร้สำนึกนั่นเอง อินเซนต์นะฮะก็มีลักษณะทั่วไปที่น่ากลัวก็คือการมีปฏิกิริยาหรือการป้องกันต่อแรงกระตุ้นในจิตไร้สำนึกที่ถูกเก็บเอาไว้หรืออีกนัยหนึ่งก็คือการป้องกันสิ่งล่อใจไปในทางผิดอย่างไร้สำนึกดังนั้นครับข้อห้ามเรื่องของอินเซนต์ก็คือการมีปฏิกิริยาโต้ความปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์กับบิดาหรือมารดานั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะข้อห้ามเรื่องการมีความสัมพันธ์ทางเพศของคนในสายเลือดนั้นเป็นสิ่งที่ผิดสามัญสำนึกของคนโดยทั่วไปโดยเฉพาะของชาวเกาหลีใต้ครับจึงเห็นได้ว่านางเอกของเรื่องเนี่ยนะฮะเมื่อรู้ว่าน้องสาวของพ่อมีความสัมพันธ์กับพ่อของเธอเองจนเกิดลูกชายออกมาเธอจึงด่าทอน้องสาวของพ่อเนี่ยอย่างรุนแรงว่าเป็นการกระทำที่อุบาทนำมาซึ่งความรังเกียจครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะฮะ มรดกอาถรรพ์แม้ว่าหน้าหนังจะพยายามแสดงให้เห็นว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับสุสาน แต่เมื่อดูแล้วก็กลายเป็นหนังสืบสวนสอบสวนที่มีลีลาการเล่าเรื่องที่ดี สามารถหักล้างกับการคาดหวังได้ไปพอสมควรครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะฮะก็ค่อนข้างมีเหตุมีผล มีที่มาที่ไปนะครับดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างดี พยายามแสดงรายละเอียดปลีกย่อยที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นเชื่อมโยงเข้าหากันได้ดี แต่รู้สึกว่ามันเยอะไปนิดหนึ่งครับ แรงจูงใจของการก่อเหตุก็ถือว่าดีนะฮะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การมีอนุภาคหรือเส้นเรื่องที่มันแยกย่อยมากเกินไป ก็ทำให้เกินจุดที่น่ารำคาญขึ้นไปบ้างครับ โดยรวมแล้วนะฮะก็นับว่าสนุกดีนะครับ แต่ท้ายที่สุดนะฮะคำว่ามรดกที่เป็นชื่อเรื่อง มันก็คือมรดกที่มาจากการกระทำของครอบครัวคนรุ่นพ่อที่เป็นพี่น้องกันสามคนที่ก่อเอาไว้ครับ และมันก็สร้างปัญหาตามมาถึงรุ่นลูกเป็นมรดกอันเลวร้ายที่ไม่ต่างกับสุสานฝังศพนั่นเองแหละนะครับ จากที่สาธยายไปทั้งหมดเลยนะครับ ทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบซีรีส์ มรดกอาถรรพ์เอาไว้ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ